คุณรอนเชิญเลยฮะไปห้องไหนครับ แล้วเปิดเข้าไปเลยครับ ปั๊บเลือกอุ้ยเอาละหนึ่งแล้วครับไปเชิญ ปิดเลยครับปิดเลยครับไปที่ไหนครับ ไม่เหมือนกันครับแล้วปิดเลยครับอ้าวไปเลยครับเชิญสุดท้าย โอ้โห แล้วแต่ชอบครับ แต่ละท่านโอ้โหเอาละครับเลือกแล้วนะท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะว่าทั้งหมดนี้เลือกอะไรนะครับ
แม่ เลือกห้องสายลม1คนห้องอลังการ2คนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีใครใจตรงกันหรือไม่ เรามาเริ่มกันที่คู่ของคุณใหม่สุคนธวากันก่อนเลยครับ
เขาไปอยู่ในห้องที่เขาเลือกเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
มีของสองสิ่งให้เลือกสองห้องครับห้องสายลมกับห้องอลังการ นะมันงามไม่เหมือนกันห้องสายลมเนี่ยจะเป็นห้องที่มีกระเบื้องดีไซน์ของคอตโต้ดิจิตอลลายไม้มันจะเป็นธรรมชาติมีระแนงไม้บังแดดไม่บังลมมันจะงดงามแบบธรรมชาติแต่ว่าห้องอลังการนี้มันอลังการจริงๆกระเบื้องคอตโต้ดิจิตอลแต่ว่าเป็นลายหินอ่อน
ใจเต้นน่ะ สองห้องเนี้ยเชื่อป่ะคะว่าหนูกับเขาอะชอบทั้งสองห้องเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะบางครั้งบางอารมณ์ของเราก็จะแบบเป็นอารมณ์ชิลๆสบายๆแต่บางอารมณ์ของเราก็จะแบบชอบความหรูหรามากๆ
ถูกต้องแต่มันตอบโจทย์ทั้งชัดเจนมากนะทั้งชิวๆสายลมนี่ก็สบายจริงๆเพราะอลังการนี่มันทำให้เรารู้สึกภูมิฐานมากเลยอะ
อยากได้เลย
พร้อมไหม
ดูท่าทางคุณใหม่จะตื่นเต้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะแจ็คพอตของเราแม้จะดูง่ายแต่ก็ตื่นเต้นกันแบบสุดๆทีเดียวครับ
นี่มีสัญลักษณ์อยู่แล้วเรียบร้อยแตะไว้ก่อนแล้วอย่าเพิ่งเปิดจับไว้ นะ
เอาหัวโขกได้ไหม
โอ้โห มันช่างตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยเพราะโอกาสเนี่ย 50-50 นะครับ
หนูอยากร้องไห้อะป๊าปี ห้ามโกรธเขานะ แต่ถ้าตอบถูกให้รางวัลเขาด้วยนะ
เอาละครับคุณใหม่สุคนธวาจะทายใจคุณไตรได้สำเร็จเป็นคู่แรกได้หรือไม่ ต้องเป็นห้องขวาเท่านั้นนะครับคุณใหม่ แม่กดดันจริงๆครับทำให้ผมตื่นเต้นไปด้วยเลยจริงๆนะเนี่ย
ไปครับ ป๊อป ออกมา โอ้ย ที่เหลือก็รออยู่เลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ยแจ็คพอตแตกคู่ที่หนึ่งแล้วนะครับเอาละครับ
แหมใจตรงกันจริงๆครับสามารถคว้าแจ็คพอตไปได้สำเร็จคู่แรกอย่างสวยงาม คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นเป็นเพื่อนคุณสราวุธลูกชายของคุณแอนนาชวนชื่นนะครับให้คว้าเงินแสนไปให้ได้
เจ้าตัวเดินแบบไม่รู้จะทำท่าลักษณะอย่างไรมาทางด้านนี้เลยครับ คู่แรกเขาตอบถูกนะครับคุณใหม่ถูกนะกดดันคุณไว้ก่อน เขาเลือกไปแล้วสองสิ่งครับสองห้องครับทางด้านนี้ห้องสายลมกับห้องอลังการ มันสวยทั้งหมดเลยเนาะ
มันสวยอยากถ้าให้เลือกสองห้องเลย
ใช่มันดีทั้งคู่เลย
ถ้าเป็นใจผมคิดว่าลูกผมมัน ชอบห้องอลังการ
เพราะอะไร
เขาออกเวอร์ไง
เวอร์หน่อยห้องสายลมมันก็เวอร์นะ
แต่อลังการเนี่ยลูกผมมันชอบเว่อร์ไง
เวอร์กระเบื้องลายหินอ่อนสวยสดงดงามลวดลายจริงเป็นธรรมชาติเวลาโดนแสงมันป๊บป๊บป๊บมี texture มีลักษณะพื้นผิวเนี่ยเหมือนกับธรรมชาติเลยมันดูแล้วมันหรูอ่ะใช่ไหม
มันก็หรูทั้งคู่
หรูทั้งคู่แหละ
ยากมาก
ยากมากไป เลือกดีๆประตูไปครับมา มีลูกบิดสองที่นะจับไว้ก่อนนะ อยากจะพูดอะไรกับลูก
คาเต
จับไว้จับไว้จับไว้
คาเตเง็กเสียงฮ่องเต้ หนึ่งเสียงหนึ่งไม่ใช่น้อยน้อย ถามว่าอยากไล่ไหมอยากไล่ตัวสั่ง ถ้าเกิดพ่อปล่อยผิดเข้าไปลูกป้องจะอภัยให้พ่อไหม พ่อก็เต็มที่ของทีแล้ว
เหมือนออกตัวมากเลยเนาะ
รวดบวด
พร้อมไหมเดี๋ยวเพิ่งเปิดนะพร้อมไหมครับมองหน้าไว้มองข้างบนไว้พร้อมไหมครับ
พ่อคิดว่า50 50นะลูกนะ
พร้อมไหม
ไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
โอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นสุดๆจริงๆครับไม่รู้ว่าคุณแอนนาจะใจตรงกันกับลูกชายหรือไม่ ต้องเปิดห้องทางขวาเท่านั้นนะครับคุณแอนนา ยังไงก็ขอให้โชคดีคว้าเงินแสนจาก SCG ไปให้ได้นะครับ
เปิดเข้าไปนะครับปั๊บเป็น โอ้แจ็คพอตแตกครับ
ในที่สุดใจตรงกันครับคว้า 100,000 บาทจาก SCG ได้สำเร็จอีกหนึ่งคู่ครับยินดีด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูคู่สุดท้ายครับอย่างคุณสมจิตครับว่าจะสามารถทายใจภรรยาเลือกห้องตรงใจกันหรือไม่
โอ้สมจิตมาโอ้โหกดดันเลย
ตายเลย
ต้องพลาดอะไรยุ่งเลย
อุ้ยกดดันผมเนี่ย
ได้ไปแล้วทั้งคู่เลย
อุ้ย
มีสองห้อง ห้องหนึ่งห้องอลังการห้องหนึ่งห้องสายลมต่างกันหรือว่าชอบกันตรงไหนเห็นความต่าง
เอาความชอบผมก่อน ผมชอบอันนี้แน่นอน สไตล์บาหลีรับลมชิวๆ
รับทุกอย่างธรรมชาติหมด
ชิวๆหมดเลยครับเป็นพื้นไม้ผมเป็นคนชอบไม้ด้วย
โอ้แล้วห้องอลังการล่ะ
อลังการเนี่ยมันหรูมากนะครับมันจะดูแบบดูไฮโซมาก
มันถึงเวลาของเราแล้วไง
มันไม่ใช่ตัวตนของเราอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
มันไม่ใช่ตัวตนของผมอะครับ
พร้อมไหมแจ็คพอตแตกทั้งสองคน
ตายเลย
เอาละ
ผมจะบอกครับว่า
ไปบอกเลยเอาประตูเปิด เปิดมาเลย จับลูกหวีดทั้งคู่ดึงไว้ก่อนนะจับไว้ก่อนเนี่ยพูดกับเขา
เอ๊ะที่แอร์มันหนาวแล้วมือสั่นเลยเนี่ย
ล็อกไว้
อยากจะบอกนะครับคุณภรรยาครับ แจ็คพอตถ้าแตกก็ดีครับแต่ถ้าไม่แตกเข้าไปหัวพี่อย่าแตกนะครับ
แล้วอย่าให้มันแตกที่หัว
อย่าให้มันแตกครับแจ็คพอตต้องแตกครับ
พร้อม
พร้อมครับ
แล้วมั่นใจเมื่อไหร่เปิดพัวเลยนะฮะจะเจอภรรยาออกมาแตกถ้าไม่เจอหัวแตก
รอพี่อยู่เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหานะจ๊ะ
พร้อมเปิด เปิดเข้ามานะครับ
เฮ้ย one two เย้
ไม่อยากเชื่อ
โอ้โห ใจตรงกันอีกแล้วครับ แบบนี้ก็เตรียมตัวไปช้อปปิ้งที่ SCG ได้เลยครับ 100,000 บาท ยินดีด้วยนะครับ
มันเป็นเรื่องรสนิยมหรือความชอบณเวลานี้ที่คุณจะต้องมาตัดสินใจทางด้านนี้เลย ครับ เพราะฉะนั้นทุกคู่วันนี้แตกไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับ SCG ผู้นำนวัตกรรมด้านวัสดุก่อสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยครบวงจร ให้ไปช้อปปิ้ง 3 คู่ คู่ละ 100,000 เป็น 300,000 เลยนะครับ ไปที่ Home Solution Center ก็ได้ ไปที่ SCG Experience ก็ได้ชอบหรือว่าต้องการความจำเป็นไม่เหมือนกัน แล้วแต่ไปเลือกหยิบให้เต็มที่เลย และที่สำคัญครับ 3 คู่นี้ได้สิทธิ์เข้าชิงในรอบแจ็คพอตต่อไปนะครับ กับบ้าน SCG ฮามูลค่าถึง 20 ล้านด้วย อ้าว
20 ล้านเลย
นะเพราะนั่นถือว่าเป็นครั้งแรกที่เข้า 3 คู่แจ็คพอตแตก 3 คู่ด้วยนะฮะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะดูได้ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้5 โมงเย็นช่อง 5 ปี 55 นะครับบ้านเจ้าปัญญาครับ สวัสดีครับ โอ้โห